อันใส่ข้าวหยังล่ะค่ะลุง
มีแต่ข้าวเจ้าครับ
โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว
ผมกินแต่ข้าวเจ้าเนาะ
อืม ค่ะ
ข้าวเหนียวบ่ใส่ก็กินแต่ข้าว
จ้ะ จ้ะ อันนี้เป็นนาหว่านเนาะค่ะลุง
ครับ
ค่ะ
นี่เหลือนี่ก็แป้งให้ลูกกับเต้านี่ล่ะคนละละ
อืม อันนี้จักงานค่ะเนี่ย ถึงไร่บ่
มันสามมันสองไร่กว่าแม่สามไร่นะมันถึงคุณมันถึงสามเนาะ
อ๋อ บ่เฉพาะแต่อันนี้แหมค่ะ
อันเนี้ย
ค่ะแต่เฮ็ด
ไร่กว่า
ไร่กว่า อืม อ๋อ
มันสองงานนี่แล้วมันเป็นหน้าสองงานนี่
อ๋อ ก็เลยเฮ็ดเป็นแปลงเดียว
อันนั้นมันเกิดดีป่ะแม่
ค่ะ
ที่วานไอ้ไอ้หลักวานบ่ได้ไปลงไปเบิ่งเขาจะเสียหญ้าผมก็ได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ผมแต่ตาแล้วมาสูบน้ำ
จ้ะ
มันต่ำต้องสูบน้ำดู
อืม
คันบ่เฮ็ดบ่สูบน้ำมันบ่ได้กินกับเขา
ค่ะ
กับหญ้ามันขึ้นกันน้ำมันแห้งแล้วน้ำมันขึ้นรด
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นี่ผมไม่เคยฉีดยาเสียที่นี่ผมไม่เคยพ่นยา
อืออือ อันนี้เฮ็ดจักมื้อแล้วคะเนี่ยลุง
นี่ยังก็เฮ็ดมื้อนี้แหละครับ
แล้วแล้ว
เออเขามาปั้นให้มื้อนี้
อืม
ปั้นให้มื้อนี้ว่าสูบน้ำใส่นี่น้ำบ่พอ
อืม ค่ะ
แล้วแล้วแล้วแต่เพิ่นขึ้นแล้ว
ค่ะ แล้วอันเราเอาอันนั้นหว่านไป กล้าหว่านไป ข้าวหว่านไป
วาน
อ๋อ
พ่นเลย
เรียบร้อยแล้ว
ใช้เครื่องพ่นเลย
อ๋อ
ที่จะรอเขาขึ้นระบาด
จ้ะ ค่ะ ทันสมัยเดะค่ะ ทุกมื้อนี้เราเฮ็ดนาใช้รถไถรถนั่นหมดค่ะ
แม่น
อั่น ดินก็ใช้เขาปั่นให้เอา บ่ได้ใช้คาดคือเก่าเราเดะ พ่อแม่พี่น้อง
ปั้นแล้วต้องมอบให้จังซี่ล่ะ
เออ ใช้ อั่น รถปั่นดินปั่นเลยค่ะ
ใช้แต่เงินล่ะแม่เอ้ยเดี๋ยวนี้ใช้แต่เงินเฮ็ดหยังก็ได้
ค่ะ อืม เนาะ บ่มีแรงคนคือเก่าแล้ว
เขาบ่มีแรงคือเขาแล้ว
จ้ะ จ้ะ
เพราะเด็กน้อยมันก็เฮ็ดบ่เป็นหรอก
จ้ะ
เต้ามันเฮ็ดบ่เป็น
อันนี้ ที่อยู่ประมาณ อั่น ไร่กว่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มันจะตายเนี่ยแป้งนี่
ค่ะ ลุงเจ้าของนาเพิ่นก็บอกว่า อั่น สามารถกินได้คุ้มปีอยู่พะนะ
คุ้มแล้วครับ
ค่ะ
เฮ็ดดีๆ
ได้กินได้คุ้มปีตลอดปีเลยพ่อแม่พี่น้อง นา
นี่คุ้มปีแล้วแม่นี่คือเจ้า
ค่ะ
สี่สิบห้าสิบถุง
พู้นน่ะ
มา
ค่ะ นา อั่น หนึ่ง หนึ่ง อั่น ไร่กว่า
ไปเพื่อ
ไร่กว่าค่ะ สามารถกินได้ตลอดปี สี่สิบถุง ห้าสิบถุง ข้าวเจ้าค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ข้าวเจ้า ค่ะ ข้าวเจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นก็เฮ็ดเสร็จแล้วข้าว ข้าวเพิ่นก็ใช้ รถ เป่าเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเพิ่นก็ใช้รถ
ก็ยาก
เป่าเอา ค่ะ
อืม
บ่ได้บ่ได้ดำคือสมัยแต่กี้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย
นี่ว่า ปีที่แล้วผมก็ดำอยู่นี่แม่ปีที่แล้วผมก็ดำเองมันมีผู้ลกกาย้ายเราก็บ่สบายเลย
บ่ได้ อ๋อ อ๋ออ๋อ
ปวดเอว ดำผู้เดียวเท่านั้น
โอ้
หาเท่านั้น
ค่ะ
ผมดำเศร้าดำแรงยังเว้นผมก็ขึ้นนอน
จ้ะจ้ะปีที่แล้ว อันลุงเพิ่นว่าดำอยู่แต่บัดทีนี้ยายเพิ่นบ่ค่อยสำบายเพิ่นก็เลยอั่น
มีผู้ลกกาให้
บ่มีผู้หลกกล้าให้ก็เลยเฮ็ดผู้เดียว ปีนี้ก็เลย อั่นบ่ดำปีนี้ก็เลย
ผมไม่ว่า ผมไม่สบาย
หว่านเอาเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะ หว่านเอาเลย
ผมเป็นโรคหัวใจผม
พู้นน่ะ ลุงเพิ่นก็เป็นโรคหัวใจ
แก้ว่า
ค่ะ นี่พ่อแม่พี่น้อง
แค่สองมือกับพูดตรงไหน
ค่ะ
สองมือ
แล้วแล้วอันห้องน้อยๆนี่แม่นบ่
ห้องน้อยๆเนี่ยแต่ก่อนมันถึงถนนนะแม่ที่ผู้นั้นมันถามว่าไปฟัง
อือ อือๆๆ
มีที่หน้าถ้าส่วนผมมาเห็นถนนธรรมท่านขาม
ค่ะ
มันมีเจ็ดไรที่
อืม
แบ่งให้น้องใจ พวกคุณ
ค่ะ ค่ะ
ผมเนี่ยล่ะ
นี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สมัยทุกมื้อนี้เฮ็ดนาเฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดแบบเก่าเราแล้วเดะเฮ็ดแบบสมัยใหม่เลยพ่อแม่พี่น้อง
โอ้จังเฮ็ดผมผมดำผู้เดียว
อือเฮ็ดแบบสมัยใหม่เราเลยพ่อแม่พี่น้อง
ดำผู้เดียวคนมามีคนมาผมออกไปเอง
ไถ แล้วก็อั่น ตีดิน ตีดินแล้วก็ใช้ อั่น เป่าเลย เอารถมาเป่ากล้าเลยพ่อแม่พี่น้องสูบน้ำมาใส่ทีนี้ก็รอมันใหญ่ใส่ปุ๋ยแม่นบ่จ้า
ดำเลย
ค่ะ
คุณแล้วของห้ามเลยครับ
ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ